สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้จะมาคุยกันเรื่องโรคเหี่ยวในพริก ซึ่งเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งชื่อว่าฟิวซาเรียมนะครับ ภาษาอังกฤษก็ชื่อว่า Fusarium wilt นะครับ เรามาดูกันว่าคลิปนี้เนี่ย มีวิธีการป้องกันรักษายังไง พวกน้ำหมักชีวภาพสารชีวพันธุ์ สารเคมีพวกนี้นะครับเราจะใช้กันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กัน เรามาดูเชื้อสาเหตุกันก่อนนะครับ เชื้อสาเหตุเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งชื่อว่าฟิวซาเรียมนะครับ ซึ่งเกษตรกรที่ปลูกพริกเนี่ยจะพบโดยทั่วไปและก็พบมากในช่วงที่ ร้อนและก็ชื้นความชื้นสูงนะครับ เรามาดูอาการของโรคที่เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมนะครับ เป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง อาการแรกที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือใบพริกที่อยู่ตอนล่างของต้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีจากสีเขียวเนี่ยค่อยๆกลายเป็นสีเหลือง ต่อมาใบที่อยู่ถัดมาเนี่ยนะครับค่อยๆเหลืองเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ก็คือใบที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะเหลืองก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาด้านบนนั่นเอง ข้อที่สอง เนื้อเยื่อรากและโคนที่ถูกทำลายเนี่ย จนเน่าเป็นสีน้ำตาลทำให้ต้นพริกแสดงอาการภายนอกออกมาให้เห็น ข้อที่สองก็หมายความว่าเชื้อราเนี่ยจะทำลายภายในต้นของพริกนะครับที่เราปลูกเนี่ยทำให้พวกท่อน้ำท่ออาหารถูกทำลาย แล้วก็อาการก็ไปแสดงตรงที่ใบ คือขาดน้ำขาดอาหารแล้วก็เหี่ยวลงนั่นเอง ข้อที่สาม เชื้อราที่เข้าทำลายระยะที่เป็นต้นอ่อน ถ้ามีอาการรุนแรงเนี่ยจะทำให้ต้นพริกตายได้ในเวลาไม่นานนั่นเอง ที่เชื้อราเข้าทำลายต้นอ่อนเนี่ยก็คือในระยะก้าหรือแปลงก้าเนี่ยนะครับ เชื้อราฟิวซาเรียมเข้าทำลายรากของเขาและก็ลำต้นเนี่ยทำให้ตายได้ง่ายเพราะว่าพริกเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงนั่นเอง พวกระบบรากก็ยังไม่ดี พวกท่อน้ำท่ออาหารก็ ยังอ่อนแออยู่นะครับ ถ้าเข้าช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่า เสียหายเยอะพอสมควร โรคหนึ่งที่เกษตรกรพบเนี่ยจะคล้ายกันมากก็คือเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อรา และเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย สองตัวนี้เวลาแยกนะนะครับ เวลาแยกเนี่ย ให้แยกลักษณะอาการอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอาการที่เกิดจากเชื้อราเนี่ยนะครับ ต้นพริกเนี่ยเวลามันเหี่ยวใช่ไหมครับ เหี่ยวใบเหลืองจากล่างขึ้นบนเนี่ย เหี่ยวเนี่ยตอนกลางคืนก็จะไม่มีการฟื้นตัวกลับคืนเหี่ยวแล้วเหี่ยวเลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกอาการเกิดจากแบคทีเรียเนี่ยนะครับ บางครั้งก็เรียกว่าอาการเหี่ยวเขียวก็มี แบคทีเรียเนี่ยกลางวันเนี่ยจะเหี่ยวเหมือนพวกเชื้อราทั่วไป แต่กลางคืนเนี่ยกลับฟื้นคืนมาเขียวเหมือนเดิม อันนี้คือความต่างระหว่าง เชื้อรากับแบคทีเรียนะครับ เชื้อราเนี่ยเหี่ยวแล้วเหี่ยวเลย ถ้าแบคทีเรียเนี่ย กลางวันเนี่ยจะเหี่ยว กลางคืนเนี่ยจะสดชื่นเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่สังเกตความต่างสองลักษณะนี้เนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเกษตรกรจะเลือกซื้อยาได้ถูก สอง หาวิธีป้องกันได้ถูกวิธีนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับเกษตรกรที่ปลูกพริก เรามาดูการแพร่ระบาดกันบ้างนะครับ เนื่องจากพวกเชื้อฟิวซาเรียมเป็นเชื้อราถ้าแก่ตัวมามันจะสร้างสปอร์นะครับ การแพร่ระบาดของเชื้อเหล่านี้เนี่ยข้อแรกก็คือเป็นดินลมน้ำนะครับ มันเป็นสปอร์เป็นเชื้อรามันก็ไปได้ง่ายนั่นเอง สอง ในกรณีที่ปลูกพริกหนาแน่นเกินไปความชื้นสูงอากาศร้อนเรารดน้ำมากเกินไปนะครับ ทำให้เชื้อราเนี่ยแพร่ขยายพันธุ์ได้ง่ายและระบาดไปได้รวดเร็วนั่นเอง ข้อที่สาม เชื้อราโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีสปอร์ตอนที่มันแก่ตัวมา มันจะชอบปลิวไปตามลมทำให้เกษตรกรประสบปัญหามากในช่วงที่พริกเนี่ยกำลังเจริญเติบโตนั่นเอง มันทำให้พริกเนี่ยเสียหายดอกร่วงผลร่วงประมาณนี้นะครับ เรามาดูวิธีการป้องกันรักษากันบ้างว่าโรคเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมเนี่ยจะมีวิธีป้องกันรักษากันยังไงนะครับ การป้องกันข้อแรกก็คือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการปลูกพริกลงดินที่เคยพบโรคระบาดมาก่อน ก็คือ เมื่อปีกลายนี้เนี่ยถ้ามันเกิดโรคระบาดที่เกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมตัวนี้เนี่ยก็ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ เว้นการปลูกพริกไปสักหนึ่งฤดูกาลก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเราเพาะกล้าเนี่ยถ้าในถาดเพาะกล้าเนี่ยเคยใช้แล้วต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ฉีดยาฆ่าเชื้อหรือไม่ก็นำไปตากแดดให้สะอาดล้างให้สะอาดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ค่อยนำมาเพาะกล้าใหม่ ถ้านำมาเพาะเลยนี่ติดเชื้อราพวกนี้เนี่ยตายตั้งแต่ระยะกล้าเลยนะครับ เสียหายเยอะ ข้อที่สอง การปลูกพริกโดยใช้พันธุ์ที่มีความต้านทานต่อโรค ในปัจจุบันนี้มีหลายบริษัทนะครับที่ผลิตมาเนี่ย พริกเนี่ยมีความต้านทานต่อโรคเชื้อฟิวซาเรียม แต่ด้วย ความที่ว่ามันต้านทานต่อโรคราคามันก็เลยสูงนะครับ ข้อสาม การปลูกพืชหมุนเวียนหรือปลูกพืชตระกูลอื่นๆหมุนเวียนโดยที่ เปลี่ยนแปลงพืชอาศัยของเชื้อรานะครับ ปีนี้ปลูกพริก ปีหน้าปลูกถั่วเหลือง ถั่วเขียวอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการลดวงจรชีวิตของเชื้อราและลดการระบาดของเชื้อราได้ในระดับหนึ่ง ข้อที่สี่ ใช้ราเขียวเตโคเดอร์มาโรยแล้วคลุกดินก่อนปลูก จะช่วยให้ เชื้อราเหล่านี้เนี่ยไปกำจัดเชื้อราฟิวซาเรียมในดินในดินได้ดีพอสมควรนะครับ โดยทั่วไปถ้าเชื้อไตรโคเดอร์มาก็มีแบบผงแบบน้ำแบบ หัวเชื้อ ถ้าเกษตรกรคนไหน อยากได้เยอะถูกก็ทำแบบหัวเชื้อเอานะครับ แล้วก็นำมาขยาย ถ้าเป็นแบบสำเร็จรูปกระป๋องหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ มีขายในตลาดทั่วไป ข้อที่ห้า เมื่อเกษตรกรพบต้นที่เป็นโรค ควรถอนทิ้งออกจากแปลงเลยนะครับ แล้วก็นำนำไปเผาทำลายทิ้งซะ แล้วหลังจากนั้นก็นำปูนขาวมาโรยบริเวณที่เราถอนต้นที่มันเป็นโรคออกนะครับ หรือไม่ถ้าไม่มีปูนขาวก็ใช้พวกสารเคมีกำจัดเชื้อราในดิน เช่น พวกเทอราโคราโซนหรือเทอราคอซูเปอร์เอ็ก เรานำมาผสมน้ำแล้วก็ราดลงดิน หรือไม่ก็เป็นพวก เชื้อราไตรโคเดอร์มาก็ได้นะครับ เรามาดูการป้องกันโดยใช้น้ำหมักชีวภาพกันบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ เกษตรกรต้องจำไว้เลยว่าเชื้อราเนี่ย ไม่ชอบสภาพที่เป็นด่าง สอง น้ำฝาดเนี่ยมันไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและก็ทำลายเชื้อราได้ ฝาดก็เช่นพวก น้ำหมักกล้วย น้ำหมักมังคุดอะไรพวกนี้ พวกฝาดฝาดเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ เรามาดูสูตรน้ำหมักที่ใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อรากันบ้าง อันนี้เป็นสูตร ตั้งต้นนะครับ พี่น้องเกษตรกรจะนำไปดัดแปลงก็ได้นะอันนี้ผมนำเสนอให้ฟังเฉยๆนะครับ แต่ว่าทำได้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ สูตรแรกก็มีส่วนผสมคือ หนึ่ง ขมิ้นชัน หนึ่งกิโล สอง บอระเพ็ด หนึ่งกิโลกรัม สาม น้ำส้มควันไม้ ห้าลิตรนะครับ ส่วนวิธีการผสมนะครับ เราก็นำขมิ้นชันบอระเพ็ดเนี่ยอย่างละหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมาสับบดให้ละเอียดซะก่อนนะครับ สับบดให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เทลงในถังที่เราจะหมักนะครับ ถัง สามสิบ ลิตร ห้าสิบ ลิตรก็แล้วแต่ พอขมิ้นชันกับบอระเพ็ดลงแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มควันไม้ ห้า ลิตร คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็หมักไว้ สาม วัน แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ อัตราใช้ก็คือ น้ำหมัก หนึ่ง ลิตรนะครับ ต่อพื้นที่ หนึ่ง ไร่นั่นเองนะครับ อันนี้วิธีใช้ ส่วนที่สอง อันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มี หนึ่ง เปลือกมังคุด สารสะเดา บอระเพ็ด ขมิ้น รวมกันให้ได้ ห้า กิโล สอง น้ำเปล่า สิบ ลิตร สาม เหล้าขาว หนึ่ง ขวดเล็ก สี่ น้ำส้มสายชู หนึ่ง ขวดเล็กนะครับ วิธีทำก็คือนำเปลือกมังคุดสะเดาบอระเพ็ดขมิ้นเนี่ย มาสับให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เทลงในถัง ห้าสิบ ลิตร หรือ สามสิบ ลิตรก็ได้ แล้วแต่ที่เรามีนะครับ จากนั้นก็เทเหล้าขาวน้ำส้มสายชูน้ำเปล่า ลงในถังคนให้เข้ากันนะครับ คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้มันละเอียดเลยนะครับ หลังจากนั้นหมักทิ้งไว้ เจ็ด วัน กรองเอาแต่น้ำหมักตัวนั้นมาใช้ อัตราใช้ก็คือ ยี่สิบ ซีซี ถึง สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ เจ็ด วัน ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ก็ประมาณ สองถึงสาม ช้อนแกงนั่นเองนะครับ ส่วนสารชีวภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เขานิยมใช้ในปัจจุบันนี้ก็คือพวกไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยผมแนะนำก็คือคลุกเมล็ดพันธุ์ เช่นเราจะหว่านกล้าพริกเนี่ยเราคลุกเมล็ดพริกก่อนเลยนะครับ หรือนำเมล็ดพริกเนี่ยไปแช่น้ำไตรโคเดอร์มาก่อน อันนี้จะป้องกันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ผมแนะนำเกษตรกรให้ใช้ตัวนี้เลย เรามาดูเชื้อชีวภัณฑ์คือตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้มีขายอยู่หลายแบบไม่ว่าจะเป็นหัวเชื้อ แบบน้ำหรือแบบสำเร็จรูปนะครับ แต่ที่นี้ผมจะแนะนำพวก หัวเชื้อและก็แบบสำเร็จรูป แต่ถ้าแบบน้ำเนี่ยเราก็ขยายเอาก็ได้นะครับ ด้านขวามือเนี่ยเป็นขวดเล็กๆเนี่ยประมาณ ประมาณ ยี่สิบ กรัม บางครั้งก็ ห้าสิบ กรัมนะครับ ขวดเล็กเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีขายตามเฟซตามไลน์ตาม Shopee Lazada เยอะแยะนะครับ ทุกวันนี้สั่งได้ง่าย อันนี้หนึ่งขวดเนี่ย จะมาขยายเป็นไตรโคเดอร์มาเชื้อเป็นเนี่ยถุงเขียวๆเนี่ยนะครับ ได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ถุงแล้วแต่ฝีมือนะครับ ของใครทำที่มีความเก่าแล้วเนี่ยก็ได้ประมาณเกือบเกือบร้อยถุงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยไตรโคเดอร์มาฝาเหลืองๆเนี่ยครับ เป็นแบบผงสำเร็จรูปที่เอกชนเขา นำมาทำโดยไม่ต้องขยายสามารถใช้ได้เลยนะครับ สองแบบนี้มีความต่างกันยังไงนะครับ หัวเชื้อเนี่ยก็คือ เชื้อมันจะเข้มข้นเราสามารถนำไปขยายได้ แล้วก็ขยายได้เยอะด้วย เพราะนั้น หัวเชื้อเนี่ยถ้าใครทำเป็นนะครับนำไปขยายได้ ลดต้นทุนการผลิตเราได้เยอะมากเลย ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ มันเป็นที่เขาผสมมาแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยแต่มันเป็นผงนะครับ ตัวนี้เนี่ยขวดหนึ่งกระป๋องหนึ่งเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทปัจจุบันนี้อาจจะรวมค่าส่งประมาณสามร้อยนะครับ แต่นำไปขยายไม่ได้มันเชื้อมันไม่ค่อยเดินนะครับ นำไปใช้ในผสมเช่นผสมกับปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักพวกนี้เนี่ย แล้วก็หว่านรอง พื้นแปลงไปเลยนะครับถ้าเกษตรกรจะปลูกพริก แต่ข้อด้อยของมันก็คือ ถ้าเป็นแบบ เนี่ยแบบกระป๋องที่เราใช้สำเร็จรูปเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้เนี่ยเวลาเราหว่านผสมปุ๋ยไปมันต้องถูกความชื้นนะครับมันถึงจะออกจากสปอร์เพราะนั้นการทำงานมันจะช้ากว่าแบบหัวเชื้อ ถ้าแบบหัวเชื้อเรานำไปขยายมันเป็นเชื้อเป็นอยู่แล้วมีชีวิตอยู่แล้วเรานำไปใช้มันก็ทำงานได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรนะครับสะดวกแบบไหนก็ซื้อใช้แบบนั้นได้นะครับการใช้งานไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับ ก็มีหลายแบบเช่นก่อนเพาะกล้านำเมล็ดไปแช่น้ำที่มีเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่หรือสอง ปลูกพริกแล้วก็พ่นแปลงพริกอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ สาม ถ้าทำเป็นหัวเชื้อขยายใส่ข้าวเหนียวข้าวเอ่อ ข้าวเปลือกพวกนี้นะครับก็สามารถคลุก กับปุ๋ยหมักปุ๋ยเคมีได้แล้วก็หว่านไปในแปลง เป็นการหว่านในการป้องกันและกำจัดเชื้อราที่มีอยู่ในแปลงนะครับ หลายคนสงสัยว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับหนึ่งกิโลที่เราเป็นหัวเชื้อขยายเป็นถุงนะของหนึ่งกิโลนะครับ ที่เขียวๆเนี่ย ใช้ได้กี่ลิตรปกติเขาใช้หนึ่งกิโลกรัมของไตรโคเดอร์มาเนี่ย ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับเรามาดูวิธีการรักษาโรคเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมในพริกกันบ้างนะครับ ในกรณีที่การใช้สารเคมีเนี่ยก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยพึงรำลึกเสมอว่ามันอันตรายสูงนะครับควรพิจารณาเป็นวิธีสุดท้ายในการใช้สารเคมีนะครับเพราะว่าทางเลือกอื่นเราก็มีอยู่นั่นเอง สารเคมีที่ผมจะแนะนำ ได้นำความรู้มาจากกรมวิชาการนะครับ สารตัวแรกก็คือควินโทซินบวกอิทิไดอะโซนนะครับ สารสองตัวนี้เนี่ยเป็นสารบวกอยู่ในขวดเดียวกัน ปัจจุบันเราก็จะเห็น ก็มีไม่กี่ยี่ห้อนะครับที่มีสารสองตัวนี้บวกกัน ขอยกตัวอย่างพวกเทเลคอร์ซูเปอร์เอ็กที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับ อัตราใช้ก็ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตร ส่วนตัวที่สองเนี่ยเป็นยาเดี่ยว ชื่ออิทิไดอะโซน ก็ตัวยาตัวเดียวกับตัวข้างบนนั่นแหละครับ แต่ตัวนี้มันเป็นยาเดียวไม่ใช่ยาบวก ชื่อการค้าในตลาดก็เป็นพวกเทราโซนอะไรโซนต่างๆนี่แหละนะครับ แต่ก็ ยังไม่มีมากยี่ห้อนัก แต่ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปในร้านเคมีเกษตรนะครับ เราไปดูวิธีการเลือกสารเคมีกันบ้างนะครับ มีอยู่สามข้อที่เราต้องจำ หนึ่ง อ่านชื่อสามัญเป็นหลัก สอง เปอร์เซ็นต์สาร สาม ราคานะครับ แล้วเลือกเลือกยังไงนะครับ สมมุติตัวนี้เนี่ยผมจะซื้อ สารเคมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าควินโทซีนบวกอิทิไดอะโซนนะครับ ตามกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ยตรงเหลืองๆเนี่ยที่ผมวงไว้อันนั้นคือชื่อสามัญนะครับ สมมุติว่าผมจะซื้อควินโทซีนบวกอิทิไดอะโซน ก็มาอ่านชื่อสามัญก่อนว่าใช่สารที่เราต้องการไหม นะครับ ข้อแรกได้แล้ว ถ้าเป็นควินโทซีนบวกอิทิไดอะโซนเนี่ยโอเค ข้อแรกผ่าน ข้อที่สอง เปอร์เซ็นต์สารกี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์สารเนี่ยจะอยู่ใต้ชื่อสามัญนั่นเองนะครับ ตรงลูกศรชี้เนี่ย ข้อที่สาม ถ้าในร้านนั้นเนี่ยมีอยู่สักห้ายี่ห้อเนี่ยแต่ชื่อสามัญกับเปอร์เซ็นต์สารเนี่ยเท่ากันเลย เราจะเลือกตัวไหน เลือกราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนของเรา ทำไมเลือกราคาที่ต่ำที่สุด ชื่อการค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทเลคอร์ซูเปอร์เอ็กหรือซูเปอร์อะไรก็ตาม ไม่ได้สลักสำคัญ สำคัญอยู่ที่ชื่อสามัญกับเปอร์เซ็นต์สารแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นการเลือกซื้อเบื้องต้นสำหรับเกษตรกรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่มีในท้องตลาดเช่นพวกเทเลคอร์ซูเปอร์เอ็กเทเลโซน แต่พวกซูเปอร์เอ็กเนี่ยเป็นยาบวกสองตัวนะครับ แต่ถ้าเทเลโซนเนี่ยเป็นตัวยา อิทิไดอะโซนตัวเดียวนะครับ พี่น้องเกษตรกรหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป แต่ย้ำไว้ก่อนนะครับ เป็นวิธีสุดท้ายที่จะต้องใช้นะครับ
สุดท้ายก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยเรื่องการใช้สารเคมี อย่างแรกเลย เกษตรกรไม่ควรใช้สารเคมีเกินมาตรฐานที่อัตราที่เขากำหนดไว้ข้างขวด เพราะนอกจากเราจะเสียเงินโดยใช่เปล่าแล้ว แมลงที่เราฉีดหรือยาป้องกันโรคเชื้อราที่เราฉีดลงไปเนี่ยอาจจะไม่ได้หายตามที่เราต้องการก็ได้นะครับ สอง เวลาเราผสมสารเคมีก่อนจะเข้าทำงานเนี่ยควรสวมชุดป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าทุกครั้งที่เราฉีดสารเคมีเนี่ยถ้าหากเราไม่สวมชุดป้องกันเนี่ยสารเคมีมันจะซึมเข้าร่างกายเรา สุดท้ายเวลาเราฉีดพ่นสารเคมีเสร็จแล้วเนี่ย เกษตรกรไม่ควรล้างสารเคมีล้างถังสารเคมีลงสู่แหล่งน้ำเพราะว่าปัจจุบันนี้ประเทศเรามีปัญหาว่า ปูปลาหอยทั้งหลายเนี่ยสัตว์น้ำทั้งหลายที่อยู่ในแหล่งน้ำในปัจจุบันน้ำจืดบางพันธุ์ชนิดก็หายสาบสูญบางพันธุ์ก็เป็นโรคตายนะครับเกษตรกรหลายท่านเนี่ยเวลาหาปูหาปลาลงน้ำดำน้ำเนี่ยตาแดงขึ้นมาเลยเพราะว่าสารเคมีที่มันอยู่ในแหล่งน้ำยังไงก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านอนุรักษ์ และรักษาพันธุ์ทรัพยากรน้ำเราไว้ด้วยเพื่อลูกหลานเราต่อไปสุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุขสุขกายสุขใจ ปลอดหนี้สินพ้นจากทุกข์ทั้งปวงขอบคุณและสวัสดีครับ